สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว skin Gojo Satoru นะครับ ของทูเลนนั่นเอง อันนี้คือท่าเต้นของโกโจนะครับ โกโจดีด ก็จะเป็นประมาณนี้ดีดเกินไปไหมเนี่ย ถ้ามันกวนตีนดีนะชอบมากเลย วันนี้ตานี้ที่เราเล่นกันก็จะเป็นโหมดธรรมดานะครับ แทบไม่ได้เล่นเลยนะครับ rank ไม่โดนทีมตัวเองแย่งเล่นก็โดนฝั่งตรงข้ามแย่งเล่นนะครับ เป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาก ตอนนี้ก็เหมือนจะมีเอ่อบัตรเช่ามาให้เช่ากันนะครับ มันก็ต้องกดมาเล่นกันหน่อยนะครับผม อืม skill สองสวยมาก ชอบติดตอนติดเอ่อ passive ของตัวมันนะครับ สวยมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไป gank เลนบนกันนะครับผม สีไวๆจะได้โชว์ ulti สุดอลังการของโกโจนะครับ ช็อตเปียๆช็อตเปียๆต่อไปก่อนหนึ่ง step อืมเขาก็ต่อเราเจ็บเหมือนกัน ถ้าเดินปกติก็เท่ดีนะครับ แต่ชอบท่าดีดมากกว่ากวนตีน ตอนนี้ผมก็จะเล่น safe safe นะครับ เพราะว่าไม่รู้ฝั่งตรงข้าม rank อะไรกันบ้าง มันก็จะคะคะ rank กันนะเนาะ ปึ๊บ อุ้ยเกือบโดนเอลสูยิง อีกทีเดียวติด passive ขอเก็บหน่อย ตอนนี้เพื่อนเปิดไปแล้วครับ จังหวะนี้ต้องเข้าไปช่วย ช็อตไปก่อน ช็อตไปก่อน อืม ช็อตเปียทีนึง โอ้โห ต่อทีแทบตาย กลับไปกลางก่อนแล้วกันนะครับ ยังไม่มี fight อะไรเกิดขึ้น เราก็ได้ ulti มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แบบพร่ำเพรื่อเลย อืม ตรงนี้ต้องกลับบ้านโชว์ท่าวาร์ปนะครับ สวยมากนะครับ ใครอยากได้ก็ไปจัดกันนะครับ ไม่กี่บาทเอง ตอนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรนะ เอ่อ ที่มันให้ตั๋วสุ่มฟรีครับ ที่มันเติมเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ล็อกอินครบเจ็ดวัน อาญา ulti ไปแล้วครับ อย่างนี้สวย ตรงกลางได้ป้อมมาเป็นที่เรียบร้อย อย่างนี้ กด ulti สุดอลังการของโกโจเรียบร้อยนะครับ ตายเป็นที่เรียบร้อย อาญาหล่นจากหัวกันเลยทีเดียว เราก็โดนทูเลนฝั่งตรงข้ามสวนเหมือนกันนะครับ เจ็บอยู่เอาเรื่อง โชว์ท่าวาร์ปไปอีกทีนึง ในตานี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ บวกน้อยมาก หรือเราจะเล่น safe มันเกินไป ชิ้นที่สองผมขอออกเป็นเอ่อดูดเลือดนะครับ เป็นถนัดส่วนตัวล้วนๆ แทบไม่มีไฟเลยนะครับ แค่ดันป้อมกันอย่างเดียว ดันป้อมเคลียร์ creep อยู่วนๆไปอย่างเงี้ยครับ เกม เกมจบที่ป้อมนะครับ ไม่จบที่ฆ่าคนได้ ทูเลน ulti แบบพร่ำเพรื่อไปแล้วหนึ่งที ulti โอ้โห พร่ำเพรื่อเหมือนกันนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้อีกป้อมหนึ่งนะครับ สวยงาม ผ่านไปหกนาทีเพิ่งได้มันคิวเดียวเองนะครับ รวมคิวของฝั่งตรงข้ามกับเรายังหกคิวอยู่เลย น้อยมาก โอ้โห อีชา อีชาอย่างนี้ต้องตาย โอ้โห ไม่มี ulti เสียดายมาก กระโดดไปอีกหนึ่งที ulti ตายไหม ตายนะครับ สวยงามเออตายเหมือนกันนะครับผม จะไม่ตายแล้วถ้ายอมไม่ flicker มาให้เรารับแทน แล้วมันก็ตาย เกิดมาก็ดีดเลยนะครับสำหรับโกโจซาโตรุตัวนี้ เดี๋ยวจะกดดีดบ่อยๆ ลงไปแกงล่างกันบ้างนะครับ อืม มันน่าสนใจ มันน่าสนใจ ช็อตเปียบๆช็อตเปียบๆ ulti ไป โป้ง เรียบร้อยครับ ทูเลนตาย ได้ดูดเลือดมาแล้ว อย่างนี้ชอบเลย โอ้โห มี passive นะครับ อาญา จัดไปเพื่อน สอง buff สอง buff เลย สอง buff มานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืออะไร ยูจิมานะครับ ยูจิมา ยูจิเห็นนะครับ ไม่เป็นไร เราก็จะตีต่อไปนะครับ ใครตายช่างมัน แต่เราต้องไม่ตายนะครับ เปียเปียเปียไปก่อน เออ ช็อตไปหนึ่งที โอ้ย คนอื่นเยอะแยะมายิงแต่เราอ่ะ โดนล้านไหม ไม่โดนล้านนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัวรอบไปแล้ว ปึ๊บ สกิลสองไป ชาร์จติ ตูม ยูจิตายไปที่เรียบร้อย เอาตัว เอาตัว ช็อต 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 ulti น่าจะรับแทน โอเค ไม่ได้ เอื้อ ตายด้วย ฝั่งเราเงินนำอยู่นะครับ เห็นว่ามีต้องได้แล้วปะ ทูเรนตีไปแล้วด้วย มาครับ อาจารย์กับลูกศิษย์ ยังไงสิ ลูกศิษย์จะ เขาเรียกว่าอะไร เออ เออ ช่างมันเถอะนะครับ
หนึ่งสองสามเอ็งถอนใส่บัว แล้วฉี่หมากระดิกไข่
มาครับยูจิ ยืนนิ่งอย่างนี้ชอบเลย ชาร์จ เรียบร้อย
ถอนไป
ย้อนได้คิวไปนะครับ
กระดิกไข่ เข่ามา
ได้มาอีกป้อมหนึ่งแล้วฮะ อุ้ย อย่างนี้ โอ้โห ไม่ช็อตเปียๆว่ะ ไม่มีช็อต ได้ป้อมในแน่นอนอย่างนี้ ย้อนลูดไป อืมหนึ่งทีไม่รู้โดนไหมแต่หนึ่งที ได้ Dark Slayer มาครับเออเราไปเอามา ปล่อยมาที่เลนกลางนะครับ เออไม่บังให้หรอกเมื่อกี้โดน flicker ล้างแค้นล้างแค้นต้องมีการล้างแค้นหน่อยครับบังได้ไม่บังนะ ฝั่งตรงข้ามก็แตกสามทางไปที่เรียบร้อย เราหาเลือดก่อนนะครับหา creep ตีดูดเลือดเหมือนว่าหมิงจะชอบเราเป็นพิเศษนะเดินตามต้อยๆเลยน่ารักมาก
จำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อย
อือช็อตเปียช็อตเปีย ulti ไปครึ่งหลอดเลยเหรอ อย่างนี้แรงแล้วครับแรงแล้ว หลบกระสุนไปหนึ่งที อืมต่ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยูจิยูจิยูจิห้าวเกิน ลูกศิษย์ห้าวจัด อย่างนี้ต้องมีคนตายหรือเปล่าบังให้บังให้ไม่เป็นไร มานาจะหมดว่ะ คีบเข้าป้อมนะครับ อุ้ยแรงอยู่นะ มีบูไหม ขอบูได้ไหมเพื่อนอุ้ยให้ด้วยเว้ย อย่างกะรู้ ไม่ได้เปิดไมค์นะเนี่ย ยอนจะตายว่ะยอนจะตายรอบนี้บังให้ได้นะแต่ว่า ไม่น่าบังเท่าไหร่ นะเลือดเราเต็มแล้วนะครับ เดินฟาร์มไปก่อนนะครับรอจังหวะคีป รอเพื่อนพร้อมด้วย ขึ้นบ้านยากเหมือนกันนะครับเนี่ยตัวเปิด ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตัวเปิดเป็นนู่นแล้วอยู่ข้างล่างฟาร์มเล็กอยู่กับ อยู่ฟาร์ม อยู่บนหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยยอนจะตายยอนจะตายมัวแต่บ่นเรา อุ้ยอุ้ยอ้าวกายจะมาตีสักหน่อยจะตายแทนไหมเนี่ย มาช็อตเปียมาแล้วช็อตเปียมาแล้ว จะช็อตเปียใช่ไหมนี่แหละตัวนี้ปึ๊บเอลสุบัง เสียดายนะครับ อด ขีบเข้าป้อมแล้วเสียดายอ่ะ เออเราไม่ได้มานะครับทำคลิปอยู่ โอ้ขอบคุณครับ นี่ได้บูมาละเลือดจะเกือบเต็ม ยูจิยูจิ โอ้โหโคตรแรงเลย อิชา ไปทันวะไม่ทันนะครับ มัวแต่คีคีป ปึ๊บ ไม่โดนใครเลยเว้ย ปึ๊บ ไม่โดนใครอีกแล้วเว้ย ปึ๊บสุคุนะปื้อโอ้ยโอ้โหสุคุนะมาตัวขาดครึ่งเลย เรามาโซนแถว dark กันก่อนนะครับ โหเอลสุ อย่ายิงนะอย่ายิงนะโอ้ยเต็มเต็มไม่เป็นไรมีฮิวอุ๊ยมาอีกแล้วตัวขาดครึ่งไหมไม่ขาดนะครับ เออยังรอดว่ะ ตัวเกือบขาดครึ่ง มาแบบตกใจ ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ มาครับตีด้านต่อ ฝั่งนู้นตายไปสองนะ ตัวนี้น่าจะได้ไม่อย่างยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ช็อตเปียไป ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยนะครับได้ Dark Slayer มาแล้วน่าจะจบเกมนะครับ รอบนี้ เดี๋ยวรอทำคีย์บนนะครับ เสียวยูจิจริงๆเดี๋ยวกลายร่างเป็นสุคุนะตัวผมขายครึ่งทำไงเนี่ย
ま、好きな地獄を選んでよ。
รอเพื่อนครับรอเพื่อน ค่อยๆต่อคีปไป รอไอ้คีปเวฟข้างก่อนนะครับ ต่อต่อไปเรื่อยๆก่อน โอเคอันตีใส่คีปไปสวยงาม มาแล้วอย่ากลายร่างเป็นสุคุนะนะ โบ๊ะ โอเคสิบกว่าวิไม่เป็นไร อืมได้แข็งไว้ที่เรียบร้อยนะครับอย่างนี้ได้ใช้แข็งแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรมาก มาช็อตเปี๊ยะว่ะช็อตเปี๊ยะว่ะมาสุคุนะ อันติใส่สุคุนะไปหนึ่งที รีบไปหน่อยรีบไปหน่อยแต่ได้อยู่ เดี๋ยวเราเล่นวนๆหน้าป้อมเขาไปก่อนนะครับ ต่อเข้าไปเรื่อยๆรอจังหวะมีคลิปอาจจะจบได้อุ๊ยโหอันติสองสามวิไม่เป็นไร โป๊ะเรียบร้อยเอลสูตายไปที่เรียบร้อย ตอดไปครึ่งหลอดดีครับโคตรแรงอ่ะ เด็กเกมโคตรแรงเลยแต่ก็บางเช่นกัน มีโล่อะ รอ skill สองนะครับเผื่อเขาออกมาพุ่งเข้าไป ulti ปึ๊บ ulti ครึ่งหลอดไม่ตายแน่อ้าว ขอบคุณที่บังให้แต่กดแข็งไปแล้ว ไม่นะเพื่อนตายเลยไม่น่าเลยไม่น่ารับให้เราเลย ใจดีเกินนะครับไม่เป็นไร ช็อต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  มาตีบูรอเพื่อนมานะครับ มานาจะหมดด้วย เตรียมตัวทำ wave
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ wave บนไปไวแหละ wave บนไปไวเกิน ไม่เป็นไรทำคลิปกลางมาก่อน เอาครับ สี่ต่อห้า ไอ้สี่ต่อสี่ พูดผิด เออเรายังไม่เกิดนะครับ จะจบไหม จะจบไหม เมกาคีปเดินเข้าไปแล้ว อย่างนี้ต้องอาญายืนนิ่งเลย รู้ไหมนะว่าหล่นจากหัวเพื่อน เรียบร้อยนะครับ ได้อาญาหนึ่งตัว เก็บ stack กับ creep ไว้ก่อนนะครับ รอจังหวะมี passive อุ๊ย อ้าว ผิดตัว ผิดตัว ฮึบแข็ง ไง เท่ปะ ช็อตเปียะ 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 มา ตอดไปเรื่อยๆ หนึ่งศูนย์ เรียบร้อย ulti มาแล้วครับ เก็บ passive ต่อ เอ่อ อันนี้คือใช้ปั๊มเพื่อเกินนะครับ ต่อไปรอเพื่อนมา ขอเลือดก่อนนิดนึง ไม่จะจบเลยปะเนี่ย เฮ้ย ยูจิมาเว้ย ไปตี dark ดีกว่านะครับ น่าจะจบง่ายกว่า
術式反転。
เพื่อนจะเอาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง เคลียร์วอร์ดเอลสูไปก่อน โอเค เพื่อนไม่เอานะครับ หรือจะเอา โอเค มาแล้ว ช็อต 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 ตี dark ด้วยความว่องไว ตี dark ด้วยความว่องไว ด่วนๆเลย มียอนมาลูด อย่างนี้จบไปแน่นอน ร้อยได้มาแล้ว น่าจะจบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ dark ตัวนี้ ขอบูแล้วกันนะครับ ขออีกตัวหนึ่ง เอาเลือดก่อน
術式反転。赤。
มามามาเตรียมพร้อมขึ้นบ้านนะครับ เพื่อนดักพุ่ม L ซ้ายนะครับ ดักด้วยคน ไม่รู้ดักทำไม ช็อตเปียะ โอเค คีบบนประมาณหนึ่ง ผมอยากขึ้นไปทำคีบบนมาก แต่ว่ามารวมกลุ่มกันแล้ว ไม่อยากแยก เดี๋ยวเพื่อนจะเสียเปรียบ โอ้โห แรงเกิน เฮ้ย ริโป้มาเคลียร์เรียบร้อย โอเค อย่างนี้น่าจะจบนะครับ อุ้ย โอ้โห ยูจิ แข็งไว้ก่อน สวนปั๊บ โอเค เสียก็เกิด ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ ได้ยูจิมา ล้างแค้นสุคุนะไปนะครับ อยู่ในตัวยูจิ อันติ โบะ ย้อนได้ อีชาไปจบเกม ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ skin tulengojo Satoru นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี่ยได้ เอ็ม ซะด้วย